ครับผมจุดคัดกรองการตรวจโควิดนะครับผม เข้ามานะครับจะมี ข้าวของขายนะครับ เป็นต้นไม้นะครับผลิตผลทางการเกษตร นะครับต้นไม้ดอกสีสันสวยๆนะครับแคคตัส มากมาย ต้นชวนชมนะครับ มีทั้งไม้ดอกนะครับ สวยงาม มีไม้ใบนะครับ
เบาเยี่ยวก่อนจุดเยี่ยว
พวกบอนครับ สวยงามมากครับสำหรับคนที่มีบ้าน ซื้อไปประดับนะครับ นะครับไม้ดอกสวยสันสีสันสวยงามครับ ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับที่ บางกะเจ้านะครับ พระประแดงครับสมุทรปราการ มีโอกาสก็แวะเข้ามานะครับ ราคาพูดคุยกันได้ครับ เป็นตลาดวิถีชุมชนนะครับที่ น่าเดินน่าแวะชมนะครับ แคคตัสสวยๆครับ กระถางก็ไม่แพง และที่สำคัญมีคนละครึ่งด้วยนะครับโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลด้วย ทางด้านนี้เป็นเสื้อผ้านะครับ ทางด้านนี้เป็นอาหารการกินนะครับผม สงสัยว่าถามว่าที่ไหน นี่ครับตลาดน้ำบางน้ำผึ้งครับผม ทางเข้าตลาดเลยครับ ขนมนะครับของกินขนมหวานนึ่งใหม่ๆกันเลยครับ ทางฝั่งนี้เป็น หมูย่างนะครับทางด้านนี้เป็นกุ้ง ทางด้านนี้เป็นของทอดครับ นี่ห่อหมกทะเลนะครับ ปลาเผานะครับ
เอามาพูดเด็กก็พูดพูดไป
มากมายและลานตาครับไปด้วย ข้าวของไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับ ร้านผลไม้ปั่นนะครับเป็นผักสลัด นี่ปลานิลแดดเดียว
ได้นะจ๊ะข้าวจะใหม่ๆเลยจ้าปลานิลแดดเดียวเลยจ้า
บรรยากาศนี้คงไม่เคยเห็นมานานแล้วนะครับปลาหมึกนะครับ บดกันแบบใช้เครื่องปั่นนะครับ นี่คือปูหลนนะครับผม มีร้านไอศครีม อันนี้หอยจ้อนะครับผม เสื้อผ้าเด็กนะครับ หมวก ข้าวของเครื่องใช้ ตุ๊กตาต่างๆ เครื่องหนังก็มีนะครับเครื่องหนัง ครับอันนี้กระเป๋าสำหรับสุภาพสตรี เสื้อผ้าที่เพ้นสีนะครับสวยงาม พวงกุญแจนะครับมากมายถูกใจเด็กๆเครื่องประดับที่เป็นเงินนะครับ มีแม้กระทั่งมุมผ่อนคลายนะครับ ป้อนนมให้ปลาคราฟ หลากหลายรูปแบบครับใน ตลาดบางน้ำผึ้งนะครับที่ พระประแดงนะครับ สมุทรปราการแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับป๋าดำพาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ